บ้านคือที่อยู่อันแสนอบอุ่น แต่มันก็จะดีมากเมื่อคุณรู้ว่ามันคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเช่นเดียวกัน วันนี้รายการ Beyond Items จะพาคุณมาพบกับสินค้านวัตกรรมที่ใช่ ที่จะทำให้บ้านของคุณปลอดภัยและน่าอยู่ยิ่งกว่าที่เคย ด้วย Digital Door Lock จาก Giant Tech นั่นเองครับ วันนี้จะมาแนะนำถึง 2 ระบบ โดยระบบแรกคือระบบ Rim Lock หรือ Sub Lock จาก Giant Tech รุ่น LH 600F SKN สีดำ ใช้สำหรับติดเสริมเข้าไปกับประตูบานเลื่อน หรือประตูบานสวิงแบบเปิดเข้า ตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน มี 4 ฟังก์ชันปลดล็อกในเครื่องเดียว คือการใช้รหัสผ่าน คีย์การ์ด สแกนลายนิ้วมือ และกุญแจ การปลดล็อกด้วยรหัสผ่าน สามารถตั้งค่ารหัสผ่านได้จำนวน 1 รหัส โดยการกดปุ่ม Input Button ด้านหลัง และกดตัวเลขได้ตั้งแต่ 3-19 หลัก จากนั้นกดเครื่องหมายดอกจันเพื่อเป็นการบันทึกผล ฟังก์ชันการสแกนคีย์การ์ดเพื่อปลดล็อก สามารถบันทึกคีย์การ์ดได้ด้วยการกดปุ่ม Input Button ด้านหลัง จากนั้นนำคีย์การ์ดทาบกับตัวเครื่อง และกดดอกจันเพื่อเป็นการบันทึกคีย์การ์ด ฟังก์ชันที่ 3 การเปิดประตูด้วยลายนิ้วมือ เราสามารถตั้งค่าลายนิ้วมือได้โดยการกดปุ่ม Input Button ด้านหลัง และทาบลายนิ้วมือลงไปบนช่องสแกนลายนิ้วจำนวน 3 ครั้ง จากนั้นกดดอกจันเพื่อเป็นการบันทึกลายนิ้วมือ มาถึงฟังก์ชันสุดท้าย ในกรณีฉุกเฉิน เช่นแบตเตอรี่หมด ก็สามารถใช้กุญแจในการไข เพื่อเปิดประตูได้เช่นกัน นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีระบบล็อก 2 ชั้น ที่สามารถล็อกจากด้านใน ป้องกันการผ่านเข้ามาได้แม้มีรหัสผ่านหรือคีย์การ์ด เพียงปรับปุ่มด้านหลังจาก Unlock ให้เป็นล็อก เท่านี้หน้าจอก็จะไม่ตอบสนองต่อการปลดล็อกจากด้านนอกอีกแล้วล่ะครับ ต่อมาเป็นระบบที่ 2 ระบบ Mortise Lock หรือ Main Lock จาก Giant Tech รุ่น LH 5000F SKN สีดำ มาพร้อมกับก้านโยกในตัว ใช้สำหรับติดตั้งกับบานประตูแบบเปิด สามารถปลดล็อกได้ 4 วิธีเช่นเดียวกัน ได้แก่การใช้รหัสผ่าน คีย์การ์ด การสแกนลายนิ้วมือ และกุญแจ ซึ่ง 4 ฟังก์ชันนี้จะมีการตั้งค่าที่คล้ายกับรุ่น Rim Lock ในกรณีที่แบตเตอรี่ในตัวกุญแจดิจิตอลหมด สามารถใช้แบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์เป็นพลังงาน เพื่อปลดล็อกกุญแจได้ โดยแตะทาบลงไปบริเวณช่องรับพลังงานแบตเตอรี่ จากนั้นก็สามารถกดรหัสได้ตามปกติ สามารถหาซื้อ Giant Tech Digital Door Lock ทั้ง 2 รุ่นได้ที่บ้าน and Beyond ทุกสาขาทั่วประเทศ ครั้งหน้ารายการ Beyond Items จะมีสินค้าแบบไหนมานำเสนอต้องรอติดตามครับ